สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ พี่จ๋าพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมาค่ะพี่นะคะ แบ่งปันพระเครื่องสวยราคาถูกนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่พี่จ๋าสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า ค่ะนะคะ หรือว่าสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม ค่ะนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามรูปภาพนี้ก็ได้นะคะ พี่จ๋าสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามแบ่งปันพระเครื่องกันได้เหมือนกันนะคะ พี่พี่จ๋าสำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ค่ะพี่นะคะ ได้มาเหมาเหมาหนึ่งชุดนะคะ สวยถูกใจราคาโดนใจแน่นอนค่ะพี่นะคะ สวยตรงปกได้รับองค์ที่อยู่ในคลิปนะคะ พี่พี่จ๋าสนใจรายการไหนสอบถามได้ค่ะพี่นะคะชอบถูกใจรายการไหนสอบถามได้เลย เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปรายการที่หนึ่งก่อนเลยละกันพี่นะคะ โอ้โห องค์นี้เป็นเหรียญหล่อเก่าค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเก่าหลวง อ่า พ่อเงินใบพุทราหล่อเก่าแต่ว่าพร้อมพร้อมเลี่ยมให้ด้วยนะคะ พี่พี่จ๋าราคาสุดคุ้มเลย น้องแบ่งปันบูชาที่สองร้อยบาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่ราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พี่จ๋าเหรียญหล่อใบพุทราเก่าๆสวยๆบ้านๆเลยนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ หลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่าเลี่ยมสวยนะคะ พี่จ๋าขอในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นเปิดเป็นรายการที่หนึ่งค่ะ เปิดเป็นรายการที่ <coughs> หนึ่งนะคะ พี่จ๋าแล้วก็ไปกันต่อรายการที่สองนะคะ รายการที่สองค่ะ พี่ พี เอฟ ซี จ๋าเป็นสมเด็จนั่งสิงห์หรือว่าขี่สิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ เก่ามากค่ะพี่องค์นี้ได้เหมามาเลยค่ะพี่จ๋านะคะ เก่าแต่เนื้อสวยค่ะพี่จ๋าเนื้อสวยมากๆพี่ๆสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะ <coughs> น้องขออนุญาตแบบเปิดแบ่งปันในรายการที่สองค่ะ พี่ พี เอฟ ซี จ๋าขอในราคาหนูยันอักขระด้านหลังคมชัดลึกค่ะพี่นะคะอักขระด้านหลังชัดลึกเนื้อเก่าเนื้อสวยมากๆขอในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่จ๋านะคะ ขออนุญาตแบ่งปันบูชาเป็นรายการที่สองในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ชอบถูกใจสอบถามได้เลยค่ะพี่ๆนะคะ สวยถูกใจแน่นอนนะคะพี่จ๋าแล้วก็ไปกันต่อรายการที่สามนะคะ เป็นล็อกเก็ตเก่าๆค่ะพี่ๆเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะ ท่านเป็นล็อกเก็ตเก่าๆหลวงพ่อกวยนะคะ ได้เหมาติดมาฝังตะกรุดนาคเงินทองสวยเลี่ยมเก่าๆค่ะพี่สวยนะคะ น้องขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชานะคะ ที่ราคาเอาสองร้อยบาทพอนะคะ แบ่งปันบูชาที่ราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สามค่ะ นะคะเป็นรายการที่สามค่ะพี่ๆจ๋าแล้วก็ ไปกันต่อรายการที่สี่ค่ะพี่เป็นเหรียญอู่กระไหลทองสวยท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อ พระอาจารย์ขันพี่ดูตัวหนังสือกระไหลทองเส้นจีวร นะคะใบหน้าชัดสวยมากๆวันนี้เปิดแบ่งปันให้หลากหลายรายการเลยค่ะพี่นะคะล้มมวยหลายรายการเลยนะคะหลวงพ่อพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบ นะคะเหรียญสวยมากๆองค์นี้น้องขอเอา แบ่งปันบูชาเลยค่ะพี่ขอสามร้อยบาทพอได้มากว่านี้นะแบ่งปันราคาถูกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะพี่จ๋าจะได้ไม่พลาดสวยๆราคาถูกสามร้อยบาทเป็นรายการที่สี่ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ห้าค่ะ พี่ พี เอฟ ซี จ๋าเป็นพระ นางพญา เนื้อดินโอ้โหเนื้อเก่าเนื้อแบบ พิมพ์สวยมากๆพี่ๆดูหนูไม่แน่ใจนะคะพิมพ์อกโค้งไอเข่าโค้งหรือเปล่า นะคะได้เหมามาแต่บ้านๆเก่าๆเลยค่ะพี่ดูพิมพ์ลึกดูเนื้อแน่นเนื้อสวยมากๆองค์นี้นะคะ นะเนื้อดินองค์นี้สวยพิมพ์ลึกค่ะพี่นะคะเป็นพระนางพญา พิษณุโลกนะคะ พร้อมเลี่ยมสวยๆน้องขอแบ่งปันบูชาที่สามร้อยบาทค่ะพี่ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋าสวยมากๆเป็นรายการที่ห้าค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่หกเลยนะคะเป็นหล่อเตารีดหนูมองว่าเป็นปี ศูนย์ห้า เอ หรือเปล่า นะคะเดี๋ยวให้ดูคราบขี้เบ้าคราบเก่าเยอะมากองค์นี้นะคะล่องเส้นจีวร นะคะฐานบัวชัดลึกค่ะพี่นะคะคราบขี้เบ้าเต็มเลยค่ะพี่จ๋าองค์นี้หนูเปย์ให้เลยหนูขอที่สามร้อยบาทพอ บอกเลยว่าได้มากกว่านี้นะพี่ๆแต่ว่าหนูอยากแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะแล้วแต่นะจะอยู่ที่ อี พี ไหนคลิปไหนนะคะพี่จ๋า ชอบถูกใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้บริการทุกๆท่านขอสามร้อยบาทค่ะพี่เป็นรายการที่หกค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่าหลวงปู่มหาศิลา นะคะแล้วก็เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมตลับเงินน่าจะเป็นเงินชุบพี่มีโค้ดเลขค่ะมีโค้ดด้วย เหรียญสวยนะเป็นคล้ายๆหนุมาน นะคะหลวงปู่เขาเรียกอะไรนะหลวงปู่หลวงพ่อมหาศิลา อ่าเลี่ยมเลี่ยมตลับเงินนะคะเป็นเป็นเงินผสมเงินชุบอะไรประมาณนี้ค่ะพี่ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันได้มาแบบนี้เลยบ้านๆเลยพี่จ๋า นะคะขอที่เปิดห้าร้อยบาทค่ะพี่ นะคะขออนุญาตเปิดราคาห้าศูนย์ศูนย์ ห้าร้อยบาทเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดแล้วก็รายการที่แปดค่ะพี่จ๋าโอ้โหเหรียญเก่าบ้านๆเลยพี่จ๋านะคะรายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะท่านเป็นเหรียญ เสมา นะคะหลวงพ่อปู่เอี่ยมค่ะพี่ไม่แน่ใจกระไหลทองแดงหรือเปล่าแต่เหรียญพี่ดูโอ้โหบริเวณด้านหน้าคมชัดสวยมากๆปู่เอี่ยมพี่ๆ เสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังค่ะพี่จ๋า เหรียญเก่าสวยมากนะคะ คมชัดนะ น้องขอ เอา สี่ร้อย บาทแล้วกัน นะ เป็นรายการที่แปดค่ะพี่แบ่งปันบูชาที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เสมาหลวงพ่อ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ไปกันต่อรายการที่เก้า นะคะ รายการที่เก้าจะเป็นพระผงของขวัญปากน้ำ นะคะ หลวงพ่อสดเก่าสวยค่ะพี่องค์นี้เนื้อสวยเนื้อแน่นแบบพิมพ์ลึกค่ะพี่ นะคะ เปิดเป็นรายการที่เก้าค่ะพี่ราคาถูกสวยถูกใจแน่นอนน้องขอสามร้อยบาทค่ะ ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เลี่ยมเก่าๆพิมพ์สวยๆเลยนะคะ ปากน้ำรายการที่เก้า สามร้อยบาทค่ะ แล้วก็ไปรายการที่สิบค่ะพี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นเขี้ยวเสือหรือยังไงนะพี่ หนูได้มาแบบนี้เลย แล้วใต้ฐานมี มีรอยจานด้วยพี่ๆ หนูบอกเลยว่าองค์ใหญ่มาก เขาเรียกเป็นหมูหรือเป็นเสือเป็นอะไรนะพี่ นะคะ เป็นเขี้ยวนะพี่จ๋า เป็นเขี้ยวเสือไหม องค์ใหญ่มากๆ หนูพยายามส่องให้ชม คุ้มค่าเกินราคา หนูขอหกร้อยบาทพอพี่ๆแบ่งปันเลย สายเครื่องรางต้องจัดเลยนะ ราคานี้แล้วก็องค์ใหญ่มากๆพี่ๆ เอา เอาหกร้อยบาทพอค่ะพี่จ๋า เป็นรายการที่สิบค่ะ นะ เป็นรายการที่สิบค่ะพี่นะคะ เป็นเขี้ยวเสืออะไรประมาณนี้นะ หนูก็เรียกไม่ถูกต้องกราบขออภัยนะคะ แล้วก็ ไปกันต่อรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆ น่าจะเป็นตลับเงินเก่าพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังมีคำว่าโตพรหมรังสี หนูอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> ผิดพลาดประการใดกราบขออภัย หนูมองว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆ เนื้อหามวลสารสวยมากๆ พี่ๆจ๋า มีคราบเก่าด้วย นะคะ พิมพ์ลึกค่ะพี่ พิมพ์ลึกเนื้อสวยองค์เนี้ยดูเลย เนื้อแน่นๆเลยพี่ หนูมองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่จ๋า หนูมองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง หนูแบ่งปันให้เลย เอานี้เอาหกร้อยบาทพอ นะ ขอแบ่งปันบูชาที่หกร้อยบาทค่ะพี่ ชอบถูกใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สวยมากๆ องค์เนี้ยเป็นตลับฝังหมุดด้วยรายการที่สิบเอ็ดค่ะ แล้วก็สิบสองค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าได้เหมามาค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลย นะคะ น่าจะเป็นชินราชหรือเปล่า นะคะ น่าจะเป็นเหรียญชินราช หนูไม่แน่ใจเนื้อตะกั่วหรือว่าอุ้ยแต่สวยเก่ามากค่ะพี่พิมพ์ชัดนะ หนูขอเปิดสี่ร้อยบาทนะคะ น้องขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นรายการที่สิบสอง สวยเก่ามากค่ะพี่พิมพ์ชัดมากเปิดที่สี่ร้อยบาทนะคะ เหรียญ น่าจะเป็นชินราชหรือเปล่าพี่พี่จ๋า ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่สิบสาม สิบสาม โอ้โห มีคราบขี้เบ้าคราบเก่า หนูมองว่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ๆน้องมองว่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะ มีคราบขี้เบ้าเนื้อสวยนะ องค์นี้เนื้อเก่าถัก สารลวดถักสารสแลก น้องขอที่เอาเปิดสี่ร้อยบาทละกัน สวยมาก ไวไปยังไงติชมได้นะคะพี่จ๋า สี่ร้อยบาทพี่พี่พิมพ์ขี้ตาดูตรงชายชัดมากนะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะพี่พี่ เอฟ ซี จ๋า แล้วก็ ไปกันต่อรายการที่สิบสี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน แต่ว่าท่านเป็น เนื้อว่านวัดปราสาทบุญยวะ โอ้โห พี่องค์นี้เนื้อเก่าเนื้อแน่นมากๆ พี่ดู ไข่ขาวๆเนื้อแน่นๆใบหน้าชัดสวยค่ะพี่ นะคะ หลวงพ่อทวดวัดปราสาท บริเวณด้านหลังค่ะ พี่ พี เอฟ ซี จ๋าบริเวณด้านหลัง โอ้ยสวยสวย องค์นี้เนื้อแน่นเนื้อสวยมากๆ น้องขอที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ นะขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋าอ่ะจัด จัดพิมพ์ใหญ่ให้อีกสักหนึ่งรายการให้ราคาเท่ากันเลยพี่เก็บไว้ให้อย่างดีนะคะ เนื้อเก่าๆโอ้ยพี่ดูเนื้อแห้งเนื้อสวยมากๆ องค์นี้ไข่ขาวใบหน้าชัดสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ ขอสี่ร้อยบาทเหมือนกันโอ้โหพี่ดูเนื้อแบบนี้ค่อนข้างหายากนะ ดูไข่ขาวๆสวยๆ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่เป็นรายการที่สิบห้า นะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะพี่ พี เอฟ ซี จ๋าไปกันต่อรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกจะเป็นหล่อเตารีด นะคะหล่อเตารีดค่ะพี่เดี๋ยวให้ชมบริเวณด้านหน้า พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจรายการพระเครื่ององค์ไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลย น้องยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะ โอ้โห พี่โดฐานบัวเส้นจีวร หนูรู้จักแต่หล่อเตารีดหลังตัวหนังสือนะ ไม่แน่ใจบอกอะไร หลังตัวหนังสือเป็นแท่งเลยพี่ๆ องค์นี้น้องเปิดอยู่ห้าร้อยบาทนะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาทเท่านั้น วงเดือนหรือเปล่าพี่ หนูไม่แน่ใจ นะคะ สวยสวย พอทวดองค์เนี่ย แบบฟอร์มพิมพ์แบบชัดลึกสวยมาก รายการที่สิบหก เปิดห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็สิบเจ็ดค่ะพี่ๆนะคะ ท่านเป็นเหรียญเสมากะไหล่ทองนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่จ๋า โอ้โห พี่ดู เหรียญคมชัดสวยมากๆอ๋อหลังเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลัง ศูนย์แปดนะคะขอเปิดห้าร้อยบาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาทเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็ สิบเจ็ดไปแล้วนะคะพี่จ๋าสิบแปดค่ะพี่เป็น เอ่อแกะหลวงพ่อปู่ทิมนะคะเป็นงานแกะหลวงพ่อปู่ทิมสวยค่ะพี่ ลองลึกสวยๆเลยเอาหกร้อยบาทเหมือนกัน ให้เท่ากับเสือเลยรับจับคู่รับหลายรายการแจ้งหนูได้นะคะใบหน้าชัดสวยค่ะพี่แกะสวยๆมาก นะคะเนื้อแบบสวยๆเลยมีรอยจานด้วยนะคะหลวงพ่อปู่ทิมวัดละหันไร่ค่ะพี่ นะคะสวยมากๆแล้วก็ องค์ใหญ่ด้วยพี่ๆองค์ใหญ่ด้วย มีรอยจานด้วยนะคะ แกะสวยๆเลย ขอเท่าไหร่นะพี่เอาหกร้อยบาทเท่ากับเสือแล้วกันเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะคะถูกใจรายการไหนก็ สอบถามได้เลยนะคะยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยไปกันต่อนะคะ อ่าสิบแปดค่ะพี่เป็นเหรียญฉลุ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่สวยฉลุสวยมากกระไหลทอง ใบหน้าชัดสวยนะคะสายหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางค่ะพี่ เหรียญฉลุสวยๆขอสามร้อยบาทพอค่ะพี่ นะคะแบ่งปันบูชาราคาถูกเลยนะคะพร้อมเลี่ยมสวยๆสามร้อยบาทเป็นรายการที่ สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบค่ะพี่ตรงนี้เป็นตลับเงินนะคะเป็นเงินผสมน่าจะเป็นเนื้อผงใบลาน นะเป็นหลวงพ่อพระปิตาหลวงปู่แก้วค่ะพี่โอ้ยรักเก่าๆเดี๋ยวนะหนูจะพยายามส่องให้ ช้าๆชัดๆ น้องขอเปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะคะเป็นเล่มตลับเงินแต่ว่าเป็นเงินผสมน่าจะเป็นเนื้อผงใบลานหลวงพ่อพระปิตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบ นะคะเปิดเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆแล้วก็ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะวัด พระครูรุ่งวัดท่ากระบือค่ะพี่องค์นี้เปให้อีกเหมือนกัน ขออนุญาตขอสี่ร้อยบาทนะคะแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะเหรียญคมชัดสวยค่ะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองสวยๆแบบนี้เลย ยันอักขระด้านหลังนะคะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดนะคะพระครูรุ่งไปกันต่อยี่สิบสองค่ะพี่ หนูไม่แน่ใจเรียกว่าปีอะไรนะพี่ รายการนี้ฝากมานะพี่จ๋า ฝากมาแบ่งปันนะคะเหมามาบ้างฝากมาบ้างค่ะพี่สวยถูกใจแน่นอนนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่เราโทรมาได้เลยโอ้โหพี่ดูอักขระ เสมาหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้ สวยมากๆค่ะพี่จ๋า หลังพระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าปีอะไรนะพี่จ๋าได้ ฝากมาแบ่งปันขอเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาขอเจ็ดร้อยบาท นะคะเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ นะคะรายการที่ยี่สิบสองแล้วก็ เอ่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามน่าจะเป็นกระเช้าเงินหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน นะคะน่าจะเป็นกระเช้าเงินองค์นี้หนูขอห้าร้อยบาทค่ะพี่ นะคะขอแบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาทสวยมากรูปหล่อบางคลานนะคะ โอ้ดูร่องเส้นจีวรน่าเป็นจะเป็นกระเช้าเงินหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเหมือนกันดูร่องเส้น สามชายไม่แน่ใจเรียกพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตาขอห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่จ๋ารายการที่ยี่สิบ สาม ยี่สิบสาม <coughs> นะคะแล้วก็ยี่สิบสี่ค่ะพี่ นะคะยี่สิบสี่จะเป็นพระสมเด็จเก่าๆค่ะพี่ได้เหมามาหนูมองว่าเป็น พิมพ์วัดเกต อ่าน้องมองว่าเป็นพิมพ์วัดเกตเนื้อสวยมากๆพี่ๆองค์นี้น้อง น้องขอสี่ร้อยบาท <coughs> กราบขออภัยนะคะ ขอแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทเนื้อแบบนี้ค่อนข้างหายากมากๆพี่ๆเดี๋ยวให้ดูเนื้อ พระสมเด็จนะคะพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์วัดเกตพี่เนื้อสวยมากองค์เนี้ย นะคะหายากนะขอสี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบ สี่นะคะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่พี่ เอฟ ซี จ๋า ยี่สิบสี่ไปแล้วนะคะ ยี่สิบสี่เนี่ยเอามีกิ่งเก่าๆยี่สิบห้าเป็นกิ่งกระไหลทองนะคะเป็นกิ่งปาวเล่ค่ะพี่อันนี้ก็เป๊เลยเอาสองร้อยบาทพอ นะคะขอแบ่งปันบูชาที่สองร้อยบาทเท่านั้นหนูบอกเลยหนูได้ หนูได้มากกว่านี้แน่นอนค่ะพี่ๆเดี๋ยวนะไม่อาจจะไม่ได้ส่อง สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่พร้อมเลี่ยมเป็นกิ่งปาวเล่กระไหลทองค่ะพี่นะคะอันไหนอยากแบ่งปันแบ่งเลยจัดเลยค่ะพี่จ๋าสองร้อยบาทเท่านั้นรายการที่ยี่สิบห้า นะคะรายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋าแล้วก็มีจะมีกิ่งหลวงพ่อปู่บุญ น่าจะตีเข้าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นกระไหลทองสวยองค์ใหญ่อยู่นะพี่ นะองค์จะเท่าสมเด็จแล้วพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบหกนะคะ นะคะเป็นกิ่งหลวงพ่อน่าจะตีเข้าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่กระไหลทอง องค์นี้ขอสามร้อยบาทพอ นะคะราคาถูกอีกเช่นกันค่ะพี่สวยถูกใจแน่นอนสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นะเป็นอุใต้ฐานด้วยค่ะพี่อุใต้ฐานกิ่งสวยสวยปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่เอาสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ไปกันต่อยี่สิบหกไปแล้วเอารายการไหนดีพี่พี่จ๋า ยี่สิบเจ็ดแล้วกันพี่ยี่สิบเจ็ดโอ้โหองค์นี้น่าจะเป็นตลับเงินเก่าโบราณหรือเปล่านะคะแต่ว่าท่านเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ด อ่าท่านเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่องค์นี้ไข่ขาวขึ้นเยอะมากเนื้อแน่นเนื้อสวยนะดูร่องฐานบัว ใบหน้าชัดสวยนะคะพร้อมตลับสวยๆหนึ่งใบองค์นี้ขอเอา เอาห้าร้อยบาทแล้วกันพี่พี่จ๋าแบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พร้อมตลับสวยๆเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็